โอ้ รอบนี้ หนักครับ อาร์มน้อย ซอยยิกยิก จมแบบนี้ก็ เหนื่อยเลยครับ ล้อหน้าเกือบลอยครับ นี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย โหดๆกันทั้งนั้นครับวันนี้ <laughs> โอ้ย ล้อหายเลยเหรอ ฮะ ล้อหายเลย เฮ้ย ล้อหาย ล้อหาย อามวิ่งรถยังไงล้อหาย
ไอ้ ไม่รู้ใครคนรู้ไหม
โอ้ย นี่ นี่เอ็ง เอ็งคิดร้ายอะไรหรือเปล่ากับคนนั่งข้างเนี่ย เอา เอาเข้าไป น้ำมันยิ่งไม่ได้เติมกันอยู่นี่ เฮ้ยธง วันนี้เราเป็นพระเอกว่ะเออ <laughs> โอ้ ล้อหายเลยครับล้อหายเลย ตอนนี้ขี้โคลนก็ล้นออกมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวต้องดีดครับไม่รู้ว่าจะดีดได้ไหม มารอดูก่อน ไม่ไปแล้ว ติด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 ปูนติดปูน เฮ้ยระวัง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  เดี๋ยวยางฉีกยางฉีก อ้ำหลวงพ่อบอกว่าดันออกเลย
ไอ้ตุ๊กแกดอกไหนนี่
<laughs> เจะดอกไหน <laughs> วันนี้ก็ ยางหายครับโซ่ก็เอาไปส่งแล้วโอ้ <laughs> เสียบอยเอาโซ่ไปส่งเมื่อกี้ครับ เอาดันออกก่อนดันออกก่อน อืม ต้องเอาออกครับไม่งั้นพื้นที่ไม่เป็น มันไม่มีเดี๋ยวยังไงทางวัดท่านก็จะปรับพื้นที่ใหม่อีกแล้ว นะครับ วันนี้เจ้าอามน้อยซอยไม่ออกแล้วครับ พูดถึงก็ดินก็เต็มสระแล้วแต่ว่าเหลือแต่รอปรับให้เสมอ ถอยลึกไปครับ ดินมันยังไม่อยู่ เนื่องจากว่าข้างล่างมันเป็นเลนอยู่ ล้อหายไปเลย วันนี้จมโหดๆหนักๆก็สองคันครับ เจ้าอาร์มกับเสียบอย รถแรงรถแรง แรงมากถอยเตลิด
วัวเนี่ยไม่ทันได้ไปไหนเลย
มันเนี่ยดินข้างล่างมันยังไม่แน่นไง
ไม่ถ้าเบียดไปฝั่งนู้นไม่เป็นไรถ้ามาฝั่งนี้มาไม่ได้
เออเพราะว่าดินฝั่งนี้ยังเทแค่ดันมาไว้เนาะมันไม่ไม่ได้เทอัดกองเนาะ ดีดได้ยังดีดได้ยัง เอา มารอดูกันครับ ว่าจะต้อง ใช้โซ่ไหม เอา เราต้องไปช่วยไหม เออมันแน่นอนเว้ย อ่าจมจมเอง จมเองแต่งเองนักเลงพอ อ่า วันนี้รู้สึกจะถี่นะเราอะถี่นะ <laughs> ช่วยยืนดูดิ
ตรง
เอาเอาใจช่วยน้องมันครับ
คิดเชื่อจากอาร์ม
วันนี้ก็มีอยู่สองคันครับรถแรงสองคันเลย ของผมไอ้ธงไม่แรง ใส่เกียร์ใส่เกียร์
สวัสดีครับ
ใส่เกียร์ด้วยใส่เกียร์ด้วยให้มันตะกายด้วยไงให้มันตะกายช่วย ไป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  ไปไปเอ้ยโอ้ยรถแรงจริงเว้ย เอ้ยของมันดีอย่างนี้นี่เอง ป๊าดติโต ปะโทเจ้าคือแห้งดีแท้ เฮ้ยขนาดไปขายน้ำมายังแรงดีอยู่นะเนี่ย โอ้ขายังแข็งอยู่อ่ะ โอ้
เป็นไรบ้างเนาะรถเนาะ
เออ เป็นอะไรไหมรถไถอ่ะ <laughs> อ่ะ ขึ้นได้ครับก็ ใช้ ความสามารถส่วนตัวนิดหน่อยนะ เราจะไม่แซงคิวกัน ไปทง อ่ามันสระมันจะเต็มแล้วครับ เสียบอยไปก่อนแล้ว นะครับก็ มีอะไรก็ต้องจอดดูกันก่อนครับช่วยเหลือกันก่อนไม่งั้นมัน อ่าจะแล้งน้ำใจเกินไปนะครับ ช่วยได้เล็กๆน้อยๆเราก็ต้องช่วยเหลือกันก่อนนะครับนี่ ไปเดี๋ยวเราไป ตามต่อกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับผม นะฮะถ้ามีมันๆสนุกสนานอย่างนี้ก็จะจัดให้ เอาไปดิเองนี่วางแผนชั่วร้ายแล้วนั่งฝั่งนู้นอย่างเดียวเลยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ